เอาโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ไปอยู่กับ mod Minecraft ที่มีชื่อว่า RL ครับนะครับทุกคนแล้วกูก็พร้อมตายแล้วด้วย รีบ วิเชื่อมันมีความสมจริงในการเจ็บเท้าอ่ะมีความสมจริง อย่างแรกเราจะทำการเป็นการตัดไม้ดีกว่า
ไม้ตัดไม่ได้
เอาเหรอ แล้วกูจะเริ่มต้นยังไงวะแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยว
รู้
โอ๊ตมึงอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ไก่ป่ะฆ่าเลย ภาษาไก่จะสู้กูได้ไงวะเนี่ยกูโหดกูตั้งเยอะ แล้วเก็บของยังไงวะโอ๊ต อ๋อนี่ไงเก็บละ
ของอะกดชิป มึงจะตัดไม้อะมึงต้องไปอัน ไปหาฟินเว้ยไปหาฟินแล้วก็ไปทุบกับหินแล้วเอากิ่งไม้มาทำเป็นอันนี้มาทำเป็นดาบแล้วค่อยไปตัดเชือกแล้วค่อยไปตัดไม้
อ๋อ ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ครับทุกคน
ตัดไม้อะมันต้องใช้กันขวานแล้วก็อันนี้แล้วมึงต้องใช้เลเวลในการขุดเว้ย
ทุกคนครับไอ้สงสัยซีซั่นนี้จะยาวครับเพราะฉะนั้นพวกมึงดูกันไปยาวๆเลย
<laughs> ยังไม่ได้เริ่มของตัวเองเลยเดี๋ยว
พอใจกูละทีเนี้ย เหี้ย ว่าแต่มึงอยู่ไหนวะตอนเนี้ยกูเริ่มกลัวแล้ว
นะ กูจะขอ ใช้วิสาสะในการ ทำตัวเองเป็น OP แล้ววาร์ปไปหามึง
ไม่ได้โอ๊ตเดี๋ยวมันโกงเกินไปโอ๊ต เดี๋ยวเราจะตัดภาพตอนที่เรา
เอาเว้ย mod เนี้ยคือมันหากันโคตรยากเลยเว้ย
อ๋อ
ด้วยกันอะ
ถ้างั้นเราจะขอตัดไปตอนที่เราเจอกันนะครับทุกผู้ชม
ตาย
อะไรวะอยู่ไหนวะ
skin เป็นสตีฟด้วยเอ้ยเป็นอเล็กด้วย
อ๋อ อ๋อ อ่ะทำไงต่อวะกูได้อันนี้มาแล้วเนี่ยกูได้หินมาเฮ้ย
ไอ้มึง
โตกากๆเลยมึงมันลงมาสู่กูอะอะไร
อายา อย่าไปตีมัน
อ๋อ
รอบนี้ก็คือถ้ามึงโดน skeleton ไอ้ยิงที่หัวครั้งเดียวก็คือตายเลยเว้ย
อ๋อเหรออ๋อก็แปลว่ากูโดนลากหัวคุมไม่ได้ดิ เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ
นะ
ทำไงต่อวะ
เป็นอันนี้อีกแบบหนึ่งก็คือกูจะไปหาคำสั่งทำให้ของไม่ตก
โอเคกูขอร้องว่าอย่าให้ของกูตกเถอะกูฟาร์มมาด้วยความยากลำบากเลย แล้วกูปิด shader ยังไงเนี่ยตัวเลือก ตั้งค่ากราฟิก ไม่ได้มัน resource pack อ๋อนี่ไง What the fuck เฮ้ยจะส่งอันนี้ให้มึงดูมาต้นน้ำแข็งไว้มึงจะหนาวโอ้โอ้หนาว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 มาอุ่นอุ่นอุ่น
เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันคุ้นๆนะ มันจะมีตัวสักตัวหนึ่งอะที่มาไล่ฆ่ากู
โอ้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 กูขุดหินต่อแล้ว ทำไงต่อวะ
คือมันต้องหาไอ้นั่นไงเจอละ
ไหนวะ
โอ้หนาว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 
อุ้ยหนาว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  ยังไงวะ
หนาวหนาว หนาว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 ต้องดูแป๊บนึง ขอคลายหนาวกัน
เร็วๆดิ
ยาเพื่อนอันตราย
โนอันตราย
อ่ะกูจะสอนมึงกด E ไหมกด E
E ทำไงต่อ ไม่เชื่อแม่ง
เห็นทางซ้ายไหมเห็น skill ไหม
skill R ทำไงต่อวะ
ไอ้ skill พวกนี้แหละจะช่วยมึงในการใช้ของเว้ย
อ๋อคือกูต้องอัพไปเรื่อยๆ
ต้องอัพตามอันนี้ด้วยนะ
อะไรวะเนี่ย
ตามสายของมันมันถึงจะแบบใช้อุปกรณ์ที่อันนี้ให้
โอ้ยเชี่ยแม่ง mod ที่ genius ที่สุดในชีวิตกูที่กูเคยเล่นมาละ ไป
มึงกด E ขึ้นมากด E กด E ขึ้นมา
เอากด E ละ ยังไงต่อวะ
เห็นทางไอ้ซ้ายบนไหมมันจะเป็นของนะครับ
ซ้ายบน
คือมึงต้องไปหาของตามนั้นแหละ
ทำไมกูไม่เห็นมีอะไรให้คราฟเลยวะ E ซ้ายบน
ปิด resource pack อันนั้นมา
ซ้ายบนอ๋อซ้ายบนอันนี้นะอ๋อ ว้าวทุกคนว้าว ว้าว ว้าว นะเราต้องไปหา flint and steel ก่อนนะ อย่างแรก ไอ้เหี้ยแม่งความหนาวกำลังจะกลืนกินกู เดี๋ยวนะเราจะขึ้นไป โอ้ยเหี้ยแม่งเป็น mod ที่เล่นยากชิบหายเลย แต่เราแบบยูทูบเบอร์โนหนึ่งไงวะเราสามารถเล่นได้ไปไหนต่อวะ คือถ้าเราลงแรงเกินไปมันจะเจ็บเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆลง
นี้กินข้าวแล้วเพิ่มเลือดไม่ได้นะ
ทำไมปะ
ได้มาละหนึ่งสอง
เอ้ยหนาวหนาวหนาวเฮียหนาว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  หนาวหนาวกูหนาว เอ้ยกูหนาว
จอนอย่าไปตรงลาวาตรงนั้นนะมันมีมอน
กูไม่กลัวหรอก เฮ้ยเฮ้ยหนาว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  นี่อะไรอ่ะขุดไปได้ไหม
หนาวตายหนาวตายหนาวตาย หนาวตายหนาวตาย
เดี๋ยวกูจะหนาวตายไปตรงซ้ายตรงซ้ายตรงซ้าย ขุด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  ขุดแล้วฝังตัวเองขุดแล้วฝังตัวเอง
มันไม่เข้าสู่เขตร้อนแล้วเพื่อนมามามา
อ๋อนี่เขตร้อนเขตร้อนเขตร้อน
ระวังนะ เดินแต่มาเอาของกู
อ่ะยังไงต่อวะ อุ้ย flint and steel เอ้า ทำไมมันได้เป็นอันน้อยวะ แล้วทำไมกูได้อันใหญ่วะ
น้อยๆเพราะมันต้องใช้นี่ มันต้องเอาไปทุบกับหินเลยเอาอันใหญ่ไปทุบกับหิน
มาแล้ว
แล้วทีนี้มันก็ไอหากิ่งไม้ไป ไม้มันจะได้จากพวกนี้แหละ
กูทุบอยู่ทำไมไม่แตกวะ
มึงต้องตีไอ้ใบไม้ไปเพื่อได้กิ่งไม้มา พอเสร็จปุ๊บมึงก็
ทำไม flint and steel อันใหญ่กูไม่แตกวะอ๋อต้องคลิกขวานี่เอง เอา
เอาแล้วพอมึงได้ดาบเนี้ยแล้วมึงก็ไปฟันต้นหญ้าไปมึงจะได้ สิ่งที่เรียกว่าเชือกหญ้ามา
โอ้ย
ฤดูหนาว
ต้องได้อะไรก็เดี๋ยวมึงสอนกูไปทีละขั้นหน่อยดิอ่ะยังไงต่อกูได้อันน้อยมาละ
หนาวตาย โอ้แหลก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 
ได้อันน้อยมาแล้วทำไงต่อกูยังไม่แหลกเลย
แหลกแหลก
กูได้อันน้อยมาแล้วทำไงต่ออุ๊ด
เดี๋ยว โอเค ให้มึงเอาสติ๊กไปผสมคราฟเป็นดาบไป
แล้วกูจะเอา stick มาจากไหนล่ะเฮ้ย
ดาบใบไม้
ใบไม้เดี๋ยว
ใบไม้
ไม่เห็นว่าแต่กูหนาวโคตรเลยตอนนั้น
ปุ๊บมึงก็เอาไปคราฟเป็น
อ๋อนี่ stick
ขวานก็ได้ที่ขุดก็ได้แล้ว
ยังไงต่อแล้วกูก็ต้องเอา stick ไป
ตอนนี้โคตรหนาวเลย
craft เป็นไอ้ดาบน้อยอ๋อนี่กูได้ดาบน้อยแล้ว ได้ดาบน้อยแล้วก็ไปฟันเพื่อนเพื่อนก็จะตาย เห็นได้เลย ไม่เห็นได้ต้นเอ้ยไม่เห็นได้เชือกหญ้าเลยอ๋อนี่ไงได้แล้ว โอ้ท่านผู้ชมผมบอกเลย mod นี้เป็น mod ที่โคตรเล่นยากอ่ะ เฮ้ยโอ๊ตกูช่วยกูช่วยกูช่วย
ซอมบี้ซอมบี้
ภาษาซอมบี้กากๆดิ คิดจะมาสู่กับกู
อุปกรณ์มึงอ่ะอุปกรณ์มึงอ่ะ
ฮะ
อุปกรณ์มึงจะพัง
ตายแล้ว ไม่เป็นไรโอ๊ตกูมีสิ่งนี้ไว้โอ๊ตกูสามารถค้าอุปกรณ์ได้ไม่จำกัด ตอนนี้กูหิวโอ๊ตกูไม่มีอะไรกิน ถ้ามีเสียงฝนขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบ้านกูฝนตก ตกโคตรหนักด้วยกูบอกเลย
มึงก็เอาไอ้หญ้าพวกเนี้ยไปทำเป็นไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ตมันโดนฆ่าไปแดก ไอ้เหี้ยโอ๊ตโดนฆ่าไปแดก
ด้วย
ไม่จริง
ช่วยด้วย
ถ้ำอยู่ไหน เอาไปในถ้ำกัน
เกือบตาย ตาย
ทำไงต่อวะ เอากูได้ stick ได้ flint and steel ได้ทุกอย่างมาแล้วทำไงต่อฆ่าไก่เหรอ
เอาไอ้นี่เอา
อ่ะกูฆ่าไก่แล้วทำไงต่อวะ
ต้นหญ้าที่มึงได้มา ทำเป็นเชือกเว้ยโดยการวางเป็น3
อ่ะ
อัน
สองสามมันอ๋อได้เชื่อแล้ว
ไอ้ นี่
เฮ้ยทำไมหน้าจอกูเป็นสีแบบนี้วะ แบบเป็นแบบไม่สดใสอะ
นะ กลางคืนอันตรายกว่าตอนเช้าแบบ 300% เลยเว้ย
ทำ100%เลยวะ กินข้าวก่อนดีกว่า
เกมเนี้ยเวลาตัดต้นไม้อ่ะมึงดูดีๆนะระวังต้นไม้ทับหัว
ว่าทำไมกูติดคำว่าหิวเร็ววะ
จอนกูเจอปราสาท
มึงไปถึงไหนแล้วเนี่ยกูยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ยว้าเฮ้ยหมาน้อยหมาน้อย
กูมาเจอปราสาท ก็แนะนำนะอย่าฆ่าสิ่งมีชีวิตเยอะเกินไป
อ๋อ ทำไมวะ
จะมีสิ่งที่ถูกเรียกว่าไอ้กรรมตามสนองมาอยู่
กูไม่กลัวหรอกภาษากรรมตามสนองกูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลย ยังไงต่อวะ
โลกครับ
โอ๊ยทำไมภาพกูไม่ชัดวะ
ครับชิ้นแรกของโลกนะ
ทำไมภาพกูไม่ชัดวะ
หิวน้ำเลย
อ๋อ
เอ้า
กูนึกว่าแบบเป็นเพราะโปรแกรม นี่ทุกคนผมกลับมาแล้ว ซอมบี้บ่ซอมบี้บ่ภาษาซอมบี้นี่ซอมบี้ขี้กากดิ นี่เจอกูบัวขาวบัวขาวต่อยลัวนี่สู้กูไม่ได้ดอกสัวภาษาซอมบี้ขี้กาก เอา มาบ่มาตีล่ะมาตีล่ะ มาตีล่ะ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  มาว้าเจ็บ ว้า โอ้ยไอเจ็บแห้งไอใช่ไหม พวกมึงคืออาหารของกู กูจะเอามึงมาเป็นอาหารเพราะฉะนั้นมึงตายซะ ค่อยสิตายก่อนแล้วเนี่ย
นะ นี่นะจอน
กูจะตายแล้ว
ยังไงก็ได้ให้มึงมีชีวิตรอดเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีออร่า
เอาไว้หาเตา
มันสุ่มที่เกิดซะด้วย
มันสมที่เกิดเว้ย
แล้วกูจะ
จาก มันจะได้เตียงนอนแล้วก็ค่อยมาเจอกัน เฮ้ย ซอมบี้เด็ก
หามันเจอไหมวะทีเนี้ยแล้วกูกินน้ำยังไงวะ
กดคลิกขวาตรงน้ำเลย
อ๋อ
ถ้ามึงกินน้ำแบบไอ้ที่แบบไม่สะอาดก็จะติดมลพิษ
อ๋อ เฮ้ยกูเจอเห็ดว่ะ เฮ้ยกูเจอบ้านคุณ มันต้อง กูมีหัวซอมบี้ด้วยเอามาจากไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ย fairy ตีกูไอ้สัตว์ กูนึกว่ามึงจะเป็นคนดีซะอีกนะ fairy ซุ่มหัวควาย
ไปตี fairy มันก่อนดิ
ไอ้เหี้ยแม่ง
รี่แบบไหน fairy สีชมพูหรือ fairy สีอื่น
สีทอง
เรียบร้อยลาก่อนจอน
ทำไมวะ
ตายแน่
ของกูมา ตุ้มเทา อย่าไปขโมยของคนอื่นเขา มึงรู้ไหมไม่งั้นมึงจะตายแบบนี้ไงล่ะไอ้พวก fairy แก่
Skeleton สถานะพิเศษ
อะไรวะเนี่ย ต้นไม้ด้วย
มันมีสัตว์ชนิดอันหลายชนิดเลย
โอ๊ตแล้วกูจะเอาไม้มายังไงวะโอ๊ต
แต่ละชนิด ต้องคาบขวานเลยแล้วก็ตัดไม้
ครับขวานครับยังไงวะ
พอได้ไม้ปุ๊บเนี่ยมึงก็เอาไม้มาถือไว้อีกเมาส์หนึ่งแล้วมึงก็ ไอเอาวาง
เดี๋ยวกูจะคราฟขวานยังไงก่อน
แล้วก็กดคลิกขวา
ขวานเหรอ อ๋อเนี่ย โอเค เข้าใจละมาได้ขวานละ
โอ้ที่ขุดหินอันแรกของโลก หนาวอีกแล้ว
แล้วกูก็ทำเป็นตัวคราฟใช่ไหม ตัวคราฟกูได้ตัวคราฟแล้วทุกคน อย่างเงี้ยนะเฮ้ยมึงอย่ามาเห็นโหลแถวนี้กู กลัว เดี๋ยวขุดไม้ตรงนี้ไป ได้ละ
จำนะดอน
ฮะ
ฟังอีเวนต์ให้ดีเฮ้ย
อีเวนต์อะไรวะ
เกม อะ
กูไม่สามารถแปรรูปไม้ในตัวได้ด้วย แล้วกูจะแปรรูปบล็อกไม้ยังไงวะ
เอาไม้วางแล้วก็ ไม้วางแล้วก็อันนี้
ไงวะ มาบางแล้วก็
ไม้วางปุ๊บ
อ๋อ
ก็เอาขวานอะกดคลิกขวา
ขวานกดที่ขวานอย่างนี้นี่เอง แล้วกูก็จะได้ไม้แปรรูปมา จะสมจริงไปไหนวะเหี้ย
มาเจออะไรไม่เจอนะมาเจอดันเจียน
มา
ก็เอาไปเลย
แล้วก็เราก็จะคราฟเป็น ขวานไม้ ขวานไม้หรือขวาน flint and steel ดีกว่าวะ
หมด
เราก็จะทำเป็น pickaxe โอ้ยเสียงร้อง กูกลัวไงวะเหี้ยภาษาซอมบี้เทาๆเนี่ย กู spawn มาที่ไหนอีกแล้วทีเนี้ย กูต้องระวังต้นไม้ล้มทับหัวด้วยกูลืมไป
เฮ้ย หมวก skeleton มา แล้วมาอยู่ทะเลทรายซะด้วย
ว้าโคนต้นไม้ต้นแรกได้แล้วว่ะ นี่ เก็บไม้เก็บไม้ เฮ้ย อย่างน้อยมันก็ตัดทีเดียวได้ทั้งต้นมาแล้ว เอาเป็นนี้ดีกว่าเอา เอาไป โอ้โตเหี้ยยังวะเนี่ย จะเอาบ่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 น้องเอา เอาบอละน้อง เอาบอละน้องเอาบอละน้องเอาบอละน้อง ที่จะไฟกับอ้ายบ่น้อง โตน่ะมันรุ่นไหนโตมันรุ่นไหนมึงเจ้าของพร้อมเนี่ยคุณเล่นไม้ค้ามาตั้ง2 เดือน แม่ง
ถึงว่าจอจะตายเร็วนี้แล้วโอ้โดนกับดัก
VS ไม่ดูไซส์ตัวเองเฮียไม่คำนึงถึงตัวเองเฮ้ย สู้กับกูก็ตายเท่านั้นแหละแล้วทำไงเลือดกูถึงจะเพิ่มวะ เฮ้ยเฮีย ติดอะไรอ่ะ โอ้พยาธิเฮียติดเชื้อพยาธิว้าว
การมา ตกที่สูง5
อะไรอ่ะ
<laughs> ทำไมเนี่ย
ฮะกูโดนอะไร ฮะกูโดนอะไรกูเจ็บเอ้า ฮะ What the fuck
เรียบร้อยตาย
เอากูสปอร์ตไตน้ำ บายบายอีกรอบครับทุกคน หรือครับ
อะไร
เปิดเข้าไปไม่ได้ด้วยอ่ะเปิดเข้ามาดูในกล่อง โอ้อาหารว้าวเหี้ยสมจริงมาก แม่งเปิดเข้ามาในบ้านคนรวยเจออะไรเจออาหารคนรวย
ใกล้เตียงนอนยังเนี่ย
ได้ตั้งนานแล้ว
เอาแล้วนอนกันเลยเดี๋ยว
มาเราจะเซฟตรงนี้เป็นบ้านก่อนแล้วกัน ไม่สามารถนอนได้นอนได้เฉพาะกลางคืนว้าวเหี้ยมึงสมจริงไปไหนเนี่ย เอ้า สวัสดีเพื่อน
ก็อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกูก็มานี่
เอ้า ช่างมาเถอะกูวางเตียงนอนละ ไม่ใช่ห้องหนังสือ
ใช้ฐานเนี่ยเป็นบ้าน
ใช่เราจะใช้ฐานนี้เป็นบ้าน เดี๋ยวกูขุดหนังสือก่อน
เลย ยังไงแล้วให้ประตูไม่มีตัวอะไรมันเข้ามาสามารถกระซวกไส้แล้วแหละ
อ๋อคือตอนกลางคืนมันจะมีตัวเหี้ยอะไรเข้ามาด้วยใช่ไหม ยังไงวะ กูจะเอาอะไรทำดีวะ ประตูแล้วกัน
อันน่ะ
ประ
ไม่ค่อยปลอดภัยหรอกนะ
ตูสองด้านเลย ทำประตูใส่ข้างหน้าด้วย
อย่างน้อยก็มีไฟ โอ้บุญได้อยู่ จอนกูจะสอนวิธีการแปรรูปไม้ มาแล้วก็
อ่ะ
วาง ปุ๊บแล้วมึงก็กดคลิกขวาเนี่ยก็ได้ละ
เดี๋ยวกูทำ อันนี้หินก่อน แล้วเราก็เอา26อันที่เราทำมาเนี่ย เอามาไว้ แล้วก็ปั๊บก็ นี่อะไรวะ ก็นี่
นำนะอย่าดองเลเวลไว้เลเวลอันไว้นะ
เออจริงไม่โม้เหี้ย
<laughs> จอนมาดูกูได้อะไรมาไม่รู้
เดี๋ยววันนึงกูแปรรูปไม้อยู่ไอ้แก่
หนังอันนี้ทำอะไรได้
ฮะมึงจะสมจริงแค่ไหนแต่กูก็มีบั๊กเหมือนเดิมแหละ IO ครับมอดขี้กาก
เดี๋ยว
อะไรวะได้อะไรมาวะ เบ้าดุดขนนกว้าว ว้าวเพื่อนว้าวอะไรอะ
แกะนะแกะ
ว้าวเดี๋ยวกูหาวิธีการขโมยเลยละกัน ไม่ดีอะ
กินได้เลยเหรอ
อ่ะ
ขุดไวสองบัฟมีบัฟพิเศษด้วยเหรอ ตายละ
กูยังไม่ได้อัพอะไรเลย
ก็เอาไปอัพไอ้อันนี้ก็ได้นี่ ฟาร์ม มันเลยมีเลเวลสัก2เวลไหมก็ไปทำฟาร์มมา มึงจะใช้ตรงนี้เป็นฐานเราใช่ไหม
ชั่วคราวไป กูต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนจิกหัวกูจะโดนฆ่าไปแดก
เอาเนี่ย เฮ้ย นี่แหละอันตรายก็ที่กูว่านี่แหละ
โอ้ตัวเหี้ยอะไร <laughs> โอ้กูต้องพักรักษาตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วก่อนว่าโอ้ กูโดนแบบไอ้ความหน่วงหนัก2 กิโล โอ้ยครับ เอาโอเคทุกคนถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนกับไอ้สตีฟนางงูไอ้แก่เถ่านะ โอเคนะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปตอนที่กูกำลังจะ stream กับไอโอตอนเย็นนี้ว้าวอย่าลืมเข้าไปดูนะครับทุกคน มั้งนะ ไม่รู้ บางทีไอโออาจจะ stream เสร็จแล้วกูค่อยลงก็ได้ ไม่รู้ นี่แหละ